มีข่าวดีมาบอกครับ เราจะได้ดูฟุตซอลชิงแชมป์โลกจากการถ่ายทอดสดนะ ซึ่งมีขึ้นที่ประเทศอุซเบกิสถานระหว่างวันที่ 14 กันยายนถึง 6 ตุลาคมนะครับ ซึ่งเราก็อยู่ในกลุ่มที่ถือได้ว่า ก็อันตรายกับไม่อันตรายพอๆกันนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ คือเราอยู่กลุ่ม B นะครับ ที่อันตรายบอกว่าก็เพราะว่ามันมีบราซิลทีมอันดับหนึ่งของโลกอยู่ แต่ก็ธรรมดาครับเราอันดับ 9 นะ เขาจะเอาแบ่งเป็น 6 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม เอาที่ 1 ที่ 2 เนี่ยเข้ารอบอัตโนมัติ แล้วก็เอาที่ 3 ที่ดีที่สุดอีก 4 ทีม เข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้าย แล้วก็จะแข่งขันแบบน็อกเอาท์นะครับ ซึ่งเราอ่ะอยู่กลุ่ม B มีบราซิล คิวบา โครเอเชีย แล้วก็ไทย นี่ของเราเนี่ยนะครับ ผ่านเข้ารอบสุดท้ายมา 7 สมัยติดต่อกันละ ภายใต้การทำทีมของมิเกลโรดิโกนะเฮดโค้ชชาวสเปน 3 ครั้งหลังเนี่ยเราเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้หมดนะครับ แต่ก็ไปตกรอบนี้ นะการจับฉลากก็อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้เขาบอกแล้วว่าบราซิลเนี่ยเป็นเต็ง1นะครับ ของเราเนี่ยเต็ง9ไม่เป็นไรจะเต็งอะไรก็แล้ว แต่ตอนนี้ไปตรงนี้แล้วนะครับ โปรแกรมมีดังนี้ครับ เราจะเปิดสนามกับโครเอเชียวันที่ 14 นะฮะแล้วก็วันที่ 17 เราเจอคิวบา2ทีมเนี่ย ranking เป็นรองเราโครเอเชียนี่ก็ อันดับ 10 กว่านะฮะ18 19เนี่ยคิวบานี่ 80 กว่าเลยนะครับ ก็แต่เขาก็เป็นยอดทีม อยู่ในช่วงอเมริกากลางนะครับคอนคาเคฟนั่นแหละครับ แต่อันดับหนึ่งคือบราซิลครับ เราจะไปเจอกับบราซิล ใน วันที่ 20 3 วันนี้ ถ่ายทอดสดแน่นอนโดยช่องทีสปอร์ต 7 นะครับ ติดตามชมกันได้ต้องขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกัน โดยวันที่ 17วันที่ 14 ในไทยเจอโครเอเชีย 5 โมงเย็นนะครับ แล้วก็วันที่ 17 เราเจอคิวบาทุ่มครึ่ง และปิดท้ายด้วยการเจอกับบราซิลทุ่มครึ่ง จากนั้นเนี่ยเขาก็จะถ่ายทอดสดให้เราดูนะฮะแน่นอนรอบรองกับรอบชิง เราจะเข้าอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับ